สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะเด้อมื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดแลงบ้านหนองหว้าจ้าพี่น้องไอ้ตำบลทรายมูลอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเป็นนัดแลงวันเสาร์นำสาวสอนพาเลาะมาเลยว่าสิได้หยังเมียกินแน่มื้อนี้ ไข่ วันนั้นสิออกมาเอาไข่จ้า คนกำลังเริ่มออกมาหลายแล้วจ้าเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นเกือบจะ4 โมงไป5 โมงแล้วจ้าพี่น้องทางนั้นเพิ่นจะปลาเผา ปลาขาวเหยียบเกียร์เพื่อจะเสียบ ถ้าพี่ก็เป็นไอ้ ตัวปลาบึกจ้าเพิ่นขายตัวละ100 บาทมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง อันนี้ปลาตองไง
เฮ้ย
ทางนั้นจะเป็นปลาทู ปลาทูสดทางเพิ่นจะเป็นปลาทูสดจ้า เลาะไปน้ำกันเบิ่งไงมื้อนี้สาวสอนบ่ค่อยสบายปานใดนะจ้าพี่น้องเสียงก็เลยสิเป็นแปลกๆแหน่จักหน่อยเนาะทางนี้เพิ่นจะขายเนื้องัว ทางฝ่ายสาวสอนพาเลาะเขตขอนแก่นเพิ่นขายโลละ240 บาทจ้าเนื้องัวใหม่ๆเลย ว่าสิเป็นเนื้อต้มก็มี เนื้อต้มโลละ100 บาทจ้า
โรตีสายไหมไข่ทรงเครื่องเลยจ้าข้าวโพดเอาอะไรลูก 20 บาทแกงอีกอย่างก็
ผักกันจอง งามหลายผักกันจองแม่ผักกันจองธรรมชาติ สิลองนะแม่เราอยู่ ที่ปูลองขายยังไงแม่20 บาท ปูหน้าดองไปใส่ตำบักหุ่งจ้าพี่น้องกำลังหลายจ้าพี่น้องเพราะว่าคนเริ่มออกมาจับจ่ายซื้อของมื้อนี้ดีแห้งเด้เพราะว่าอากาศดี ฝนบ่ตกจ้า
ตักไปเลย
มื้อนี้กินปลาเผาบ่เฮา กินปลาเผาบ่มื้อนี้ ไปจ้าพี่น้องไปเบิ่ง
กินไปแซว
เนื้องัว ต้ม แต่ว่าสาวสอนพระเราเสียวนี่อันนี้เนื้อแห้งไอ้เราสิขายไอ้ถุงละ100 บาทนะจ้าพี่น้องนี่เนื้อแห้งเจ้านี่เสียบแห้งเด้อนี่ร้านเราสิขายหลายแนวหลายอย่างบ่ว่าสิเป็นไส้กรอกเนื้อสดๆลาบให้พร้อมมีใหม่ๆเลยแต่ว่าสาวสอนพระเราเสียวนี่มักเพราะว่าเราเฮ็ดแซ่บ ได้
มีถุงหน่อยค่ะ
เดี๋ยวให้เอื้อยเพิ่นใส่ถุงให้อันนี้ต้ม ต้มนี่บ่ต้องห่วงเลยแซ่บเนี่ยเขามาเบิ่งไกลๆเลย ไปเบิ่งไกลๆบรรยากาศมื้อนี้เป็นใจแฮงจ้าพี่น้องดีใจกับพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเนาะเพิ่นได้ขายของซุมื้อนี้ฝนสิตกเลยช่วงยามค่ำแลงนี่ฝนมักตกจ้า ฝนตกแฮง เดี๋ยวเราสิพาอ้อมๆไปเบิ่งฝั่งพุ่นนำ เพราะว่าตลาดไอ้บ้านหนองหว้านี่เพิ่นจะมีทุกแลงวันเสาร์จ้าพี่น้อง
วันนี้คือจะ
จ้าขายดีๆเรื่อย
บาทจ้า แม่นี่3 ห่อ 50จ้า มันสิเฮ็ดบ่ทันบัดยามลูกค้ามาก็สิ
เอาบ่ เอาเนื้อบัวบ่ เอาเนื้อลาบบ่ อันนี้เพิ่นเป็นเนื้อหมูสดจ้าพี่น้องมื้อนี้กระดูกอ่อนเอื้อยเราสิขายโลละ150 บาทแต่ว่าสามชั้นโลละ120 บาทจ้าแต่ว่าสาวสอนสิเอาเนื้อลาบ เนื้อลาบโลละจักบาทจ้าเอาโลนึงจ้า เนื้อหมูเจ้านี่สดแห้งนะจ้าพี่น้องแล้วก็เพิ่นขายถือความเลยสาวสอนพาเลาะมายามใดสิมาซื้อนำเราประจำเลยจ้า เพิ่นจะขายทุกวันเสาร์อยู่ตลอดจ้าพี่น้อง เนื้อสดๆใหม่ๆเลย
พี่เอาชุดลาบลงไม่แน่ใจ
แม่นี่เอาจั่งซี้ได้บ่
อันนี้จะลาบอร่อยกว่าถ้าลาบนะคะ
บ่
นี่จะเป็นเนื้อโครงถ้าลาบจะเป็นสันนอก
จ้า เอาเครื่องในให้พร้อมเด้อ
ได้ค่ะ
150 บาทจ้าพี่น้องโลหนึ่งเนื้อลาบ เดี๋ยวรอตังค์ทอนก่อน จ้าขายดีๆนะจ้าไปออกมาพี่เลยจ้า สรุปแล้วมื้อนี้เฮาสิเอาบ่ปลาเผา ฮะ
ว่าก็ยายน้อยคนนี้
ปลาสดปลาเผาจ้า
นั่นมันหนีหมดนั่นมันหนี นั่นมันหนี
ไม่ค่ะลงบ่ได้ อันนี้ก็ปลาเผา ปลาเผา
ค่ะเอาไหมคะ ปลาสดๆของแม่ใหม่เลยค่ะ
เอาลงเลยหุ่นเดียวลงเลยดิไอ้อีสานบ้านเฮาแนวเล่า เจ้านี่แซ่บจ้า ถ้าพูดก็จะเป็นแผงผักผักบ้านๆ
ทางขวาทางไปเออแม่เมืองไทยแม่
เอาซะพาเราซื้อเสื้อกัน จักบาทนี่อ้าย
20 บาทครับ
เกลือถุงละ20 บาทจ้าบ่มีเกลือใส่แนวกิน
ครับได้ขายบ้านขายเฮือนเชื่อนี่ผู้เฒ่าว่ากินบ่กินก็แต่ใส่ไหไว้
ซื้อได้โดนเติบจ้าพี่น้องเกลือเนาะแนวมันเข้ม ปลาดุกปลาคอปลาเฮียง
มาแม่มาวันนี้
ปลาเข็ง
ซื้อปลาไปเหียบด้วยกัน
ตาหน่อย หมดแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้หันผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะนะจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่มื้อนี้สรุป ได้เกลือได้เนื้อแดดเดียวแล้วก็ได้หมูจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สาวสอนพาเลาะกะขอบคุณหลายๆจ้า